สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะพาทุกๆท่านนะคะไปชมบรรยากาศกันค่ะนะคะกับน้องช้างนะที่อยู่ปางชาวเขากันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะคะคนแขกกันอยู่เลยนะคะ ช่วงเวลาโพลเพลนะคะตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆกันแล้วนะคะ กำลังออนทัวร์นะคะทัวร์แขกกันอยู่ แต่ก็ไม่ทราบได้นะคะว่าตุ้ยนุ้ยนะคะจะได้นะคะ ได้มีแขกนั่งนะคะกับเขาหรือเปล่านะคะแม่ๆนะคะ นางอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะตรงไหนของ อ่านะคะมนมนมน มนเหลือเกิน อ่ะส้มโอนะคะให้ทานเขานะคะ นะคะป้าป้าน้องปานขวัญนะคะ ป้าส้มโอนะคะ วิ่งวิ่งเลยให้ทันเขาเร็ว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 นะคะโน่นนะคะก็จะเป็นเด็กๆนะคะ ที่เดินออนทัวร์กัน ไหนตัวไหนของเรานะคะอยู่ตรงไหนกันคะแม่ๆนะคะมาดูกันนะคะว่าอยู่ตรงละแวกไหนเอ่ย ลูกสาวเรานะคะจะได้นั่งทัวร์ มีคนนั่งหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะเดินไปเรื่อยๆกันค่ะนะคะ ตุ้ยนุ้ยเมื่อยหรือเปล่าเนาะ เจอลูกสาวแล้วค่ะนะหน้าเผือกๆนะคะ มีการชะเง้อหันมามองอีก สู้ๆตุ้ยนุ้ยนะคะสู้ๆจ้า มีการหันมามองอีกค่ะแม่ๆนะ ชะเง้ออยากกลับบ้านแล้วนะคะตุ้ยนุ้ยบอก อีกแค่แค่เที่ยวเดียวจะลูกสาวนะคะอีกแค่เที่ยวเดียวนะคะจะได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะใกล้ๆกันนะคะ ทางเดินนี้ก็แฉะเหลือเกินนะคะ ไม่น่าล่ะตอนเช้าเห็นขานางเปื้อนมาก นึกว่าไปเหยียบขี้โคลนที่ไหนนะคะตรงนี้นี่เองนะตุ้ยนุ้ย เฉอะแฉะจริงๆค่ะแม่ๆนะคะ เสร็จจากภารกิจตรงนี้นะคะ ก็จะพาพ่อควานนะคะไปเกี่ยวหญ้าก่อน เมื่อเช้าไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้านะคะ ตอนเย็นจะไม่มีหญ้าทานกันนะคะ เดี๋ยวยังไงมาพบกันนะคะ กับการไลฟ์นะคะ ไลฟ์ผลไม้กันอีกครั้งนะคะแม่ๆนะคะ ช่วงเย็นๆกัน ตอนนี้หาที่เดินก่อนนะคะ รู้สึกว่านะคะที่แฉะเฉอะเหลือเกินนะคะ ดู นะคะ ควานเล็กชอบแซวนะ มาเดินทำอะไรนะคะ บางเชือกก็เดินกลับนะคะ เป็นบริเวณนะคะ อย่างที่เห็นกันค่ะนะคะ แม่ๆนะคะ ตัวนี้ก็เอานะคะ แยงนะคะ หรือว่าที่นั่งนะคะ ไว้ที่นี่เหมือนกันนะคะ นุ้ยมารับกลับบ้านนะคะ ดูเสียงนะคะ นู่นเป็นแบบที่ร่อน น้องหมาก็มีวิ่งนะคะนี่นะคะสงสัยอีก ดูพื้นที่นะคะ ลูกสาวทำไมช้าจังเลย โอ้โห เสียงนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้จะตกใจหรือเปล่าเอ่ย มันจะเป็นช่วงเวลานะคะที่กำลังเลิกงานกันแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเอาแยงนะคะไปเก็บกันค่ะนะคะ หลายๆเชือกนะคะก็เริ่มทยอยนะคะเก็บกันแล้วนะคะเก็บที่นั่งพาน้องช้างกลับบ้านกันนะคะ โอ้อันนี้ อ่า คุณยายอะไรนะคะแม่แม่จำไม่ได้ หน้าตัวนะคะ สาวเรานี่ช้ากว่าเพื่อนเลย คุณยายน้ำมนต์ใช่ไหมนะคะ มองอย่างนี้ทำไมตัวนุยตัวเล็กจังเลย ฮะ เป็นอะไร ทำไมซึมซึมอ่ะตัวนุย ซึมไม่หนีพวกวัน ฮะ ซึม สาวเธอเป็นอะไร ตัวน้อย ง่วงเหรอ ปะมามา ปะ มา โอ้ดูดูพูดเรียกกลับนะคะปะ มา ปะกลับบ้านเรา เดินกลับเร็ว หน้าเผือกเชียว กินน้ำเหรอ น่านะคะ อืมพากันลงไปล้างน้ำก่อนนะคะ ดูมีการ ชะเง้อมองอีกนะตัวนุ้ย หลายเชือกเลยอะแม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้ตัวนุ้ยอาบน้ำก่อนนะคะ ทางเดินนะคะที่ว่าไปบ้านเรานะคะก็ไม่ไกลค่ะแม่ๆนะคะนี่ค่ะนะคะตะวันโพลเพลนะคะ ช่วงเวลานะคะ เย็นๆลูกสาวกำลังว่าจะได้ พักแล้วเชียวนะคะมีแขกจองมานะคะหนึ่งบาทกันนะคะไงก็ฝากออเดอร์นะคะฝากผลไม้หวานๆนะคะป้อนให้กับตุ้ยนุ้ยด้วยค่ะแม่ๆนะคะช่วงเย็นนะคะในวันนี้กันนะคะฝากช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะ